ครับคนไข้ถามมาว่ามีอาการปวดที่บริเวณกลางหลังนะจริงๆเราทำคลิปปวดที่บริเวณกลางหลังค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าพอดีได้ท่าที่ใช้ในการดัดที่บริเวณกลางหลังเพิ่มขึ้นอีกลองดูนะครับวิธีการเนาะ บอกก่อนว่าอาการปวดที่บริเวณกลางหลังเนี่ยมันจะมักปวดที่บริเวณกระดูกสันหลังระดับอกนะครับคือตรงนี้ครับ การเคลื่อนไหวของมันเนี่ยค่อนข้างจะช้าดังนั้น มันดันได้ไม่สุดมันแอนได้ไม่สุดวิธีการคือเราจะต้องแก้เขาโดยให้มันแอนมากขึ้นนะ มาดูกันเนาะอย่างแรกที่เราจะต้องทำอาจจะต้องใช้โฟมโลนะครับวางที่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ ให้เราเนี่ยนอนนะ ทับที่บริเวณโฟมโลในลักษณะนี้แล้วกอดอกไว้ นะครับกอดอกไว้ คอตรงแล้วก็ขยับอกไปข้างบน ไถตรงโฟมโลขึ้นลงนี้นะครับ 3-5 รอบนะครับต่อ section แอน ได้จะดีมาก พวกนี้นะครับ อันนี้อันที่หนึ่งนะ บริเวณที่มีอาการปวดเนี่ยวางเข้าไปเลยนะสมมุติว่าผมปวดอยู่ตรงนี้ผมก็จะให้โฟมโลเขาอยู่ข้างบนแล้วก็ ขยับเขา ดันขึ้นดันลง โอเคไหมครับตัวที่หนึ่งเนาะ หรือใครจะใช้เป็นลักษณะนี้ก็ได้นะแล้วกดหนีบศีรษะไว้นะ แอนให้สุดนะครับผ่อน ก้นวางก็ได้2แบบนี้3 10 ครั้งเป็น1เซตทำสักเซตหนึ่ง2เซตนะครับแล้วแต่ถ้ามันโดนนะ ต้องให้พยายามโดนที่บริเวณกลางหลังเนี่ย5โอเคไหมครับมี2แบบนะแบบแรกคือสไลด์ขึ้นสไลด์ลงแบบนี้นะจริงๆทำกับพื้นน่าจะง่ายกว่าอันนี้ทำกับเตียงมันจะติดนิดนึง นะแบบที่1แบบที่2ก็คือใช้ หนีบศีรษะ แอนเลยนะ ลง แล้วก็ แอนให้สุดนะครับแล้วลง แอนให้สุดนะครับ แล้วก็ใครจะยืดนี้ก็ได้นะถ้าตรงนี้มันไม่ตึงมากไปโอเคนะ ตัวที่1นะสำหรับโฟมโลนะครับตัวที่2เราใช้ลูกบอลนะครับ ลูกบอลโยคะนี่แหละ ดูนะ นั่งธรรมดา แล้วก็ใช้มือเนาะวางประกบกันอย่างนี้แล้วก็ ทิ้ง หน้าอกลงไปข้างล่างแอนหลังเต็มที่ ก็ผ่อน1 2แบบนี้นะครับ เหยียดให้สุดนะ3อย่างนี้นะครับ หายใจออก4หายใจเข้า หายใจออก5ประมาณนี้นะครับประมาณสัก5 ถึง 10 ครั้งเป็น1เซตสักเซต2เซตเหมือนกันเนาะ นะแล้วก็ถ้าเผื่อใครจับอย่างนี้ได้ก็ดีเนาะ กดหลังลงไปเลยนะครับ แอนลงไปเลย ทิ้งหน้าอกให้หน้าอกลงไปข้างล่างอย่างนี้นะ จับ1ดันให้สุดเลยครับ2 3 4 5ประมาณนี้นะฮะพอได้ไหมนะสำหรับลูกบอลโยคะเนาะตรงๆกับตั้งศอกแล้วก็แอนหลัง โอเคนะต่อไปอีกตัวหนึ่งนี้ไม่ต้องใช้อะไรเลยเป็นแบบทำเอง ให้นอนตะแคงนะครับ ขานะงอเข่าแบบนี้ แล้วก็มือข้างหนึ่งเนาะมือข้างหนึ่งนะจับขาไว้กดมันไว้อย่างนี้แหละครับแขนอย่างนี้นะฮะ ตั้งแขนขึ้นในลักษณะนี้นะแล้วบิดลำตัวไป คอนี่ไปให้มันอยู่แล้วหน้าแต่ไม่ต้องหนุนลงไปเนาะ ดันให้สุดกลับมา10 ครั้งเนาะ2ช้าๆนะครับ3 4ประมาณนี้นะครับลองทำตามดูสักเซต2เซตเหมือนกันแล้วก็บริหารที่บริเวณกระดูกสันหลังระดับอกนะครับถ้าใครมีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอาการปวด อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับการทำกายภาพบำบัดเพื่อลดอาการปวดสามารถทักแชทเข้ามาใน inbox Facebook Fanpage เราได้หรือว่า Line OA ของคลินิกได้นะครับแล้วพบกันครับตอบคำถามกับคลินิกกับบัณฑิตครับท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพให้ add ไลน์มาที่ Line OA ของคลินิกนะครับ Line ID @บัณฑิตคลินิกนะครับ @bunditclinic @bunditclinic ครับหรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆมากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับสามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆคอนเทนต์ดีๆที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับและนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับคือบัณฑิต Channel สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับส่วนท่านใด ที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้งสองสาขา สามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 0853699977 ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ